ลิงคาปูชินต้นกำเนิดมาจากที่ไหน หลายคนถามกันมามากเหลือเกิน ลิงคาปูชินแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทใหญ่ ๆ ทั้งหมดล้วนมาจากทวีปอเมริกาใต้ คาปูชิน brown ครับมาจากบราซิล เอกวาดอร์ แล้วก็เปรู ประเภทที่ สอง คาปูชิน black มาจากบราซิล ปารากวัย แล้วก็อาร์เจนตินา คาปูชิน weeper ครับมาจากเวเนซุเอลา แล้วก็บราซิล ประเภทที่ สี่ คาปูชิน white face มาจากโคลัมเบีย แล้วก็เอกวาดอร์ คาปูชินที่สวยงามมากที่ผมชอบก็คือคาปูชิน gold มาจากบราซิล ถ้าจะสรุปก็คือมาจากทวีปอเมริกาใต้ เจ็ด ประเทศ ส่วนใหญ่จะมีประเทศละประมาณ หนึ่ง สายพันธุ์ ยกเว้นบราซิลครับ ที่มี สี่ สายพันธุ์หลักๆเลย